สวัสดีครับ ช่างเบิร์ดเสือ05สารพัดช่าง อาหารการเกษตรและบันเทิงครับ ถ้าคลิปนี้มีประโยชน์กับท่าน ก็ฝากกดไลค์กดแชร์ กดติดตามให้ด้วยนะครับ ขอบคุณครับ
สำหรับคลิปนี้นะครับ ช่างเบิร์ดก็จะพาเพื่อนๆมาถอดดูคาบูนะครับ คาบูลูกนี้นะครับกับเครื่องรุ่นนี้ มาด้วยกันนะครับ แต่ว่ามันไม่ติดนะครับ แยกน้ำมันดูแล้วก็น้ำมันไม่เต็มนะครับ มีแค่ครึ่ง ลูกไอ้ลูกแยกน้ำมันตัวนี้นะครับ ตอนแรกก็นึกว่ามันเป็นไอ้ตัวไอ้ลิ้น ครับ ลิ้นตัวนี้มันรั่ว ก็เอา ดินตัวดีมาใส่ก็เหมือนเดิมครับไม่ติด ก็วันนี้ก็เลยจะมา ครับมาพาดูคาบูนะครับ ว่ามันสาเหตุ มันเป็นในคาบูนี่แหละครับ เราดูว่าตัวไหนเป็นเสียนะครับ ก็จะมาพาดูพร้อมๆกันนะครับ โอเคนะครับ แล้วก็ ตัวไหนมันเสียก็จะเปลี่ยนนะครับ ดูผ้าปั๊มแข็งไหม ผ้าปั๊มก็ ไม่ถึงกับแข็งนะแต่ว่าไม่นิ่ม ตัวดินตัวนี้ ดูสภาพ ถ้าตัวนี้สองตัวเงี้ยงตรงนี้นะครับ เห็นไหมครับ ตัวนี้เป็นตัวปิดทางเดินน้ำมัน มันจะเป็นลิ้นเข้าทางหนึ่งออกทางนะครับ ถ้ามันไม่บิดไม่งอก็โอเคใช้ได้นะครับ ครับเดี๋ยวจะเทสชุดนี้ก่อนนะครับ ว่ามันปิดน้ำมันอยู่ไหมครับ ตัวนี้ เป็นตัวปิดเปิดน้ำมันครับ เวลา ผ้าปั๊มมันทำงาน ตัวนี้มันทำงานมันก็จะ เด้งขึ้นเด้งลงอย่างนี้ครับปิดเปิดปิดเปิดน้ำมันแบบนี้นะครับ มันจะไปดันกระเดื่องตัวนี้ให้เปิด ขาไอ้ตัวเข็ม น้ำมันครับข้างในเข็มน้ำมันนะครับ เดี๋ยวเราทดสอบก่อนครับว่าเอาน้ำมันใส่แล้วมัน อยู่ไหม ทดสอบว่ารั่วไม่รั่วนะครับ มันไม่ค่อยอยู่นะครับ ถ้าไม่อยู่มันก็จะออกมารูนี้นะครับ ก็หยดอยู่ โอเคไม่เป็นไรเดี๋ยวจะถอดล้างหมดนะครับ ดูสภาพปะเก็นก็ใหม่ๆอยู่นะครับเพราะว่าเป็นเครื่องใหม่ จะเอาปะเก็นตัวนี้ออกนะครับผมจะได้ไอ้แยรูไอ้ รูน้ำมันตัวนี้นะครับ ปะเก็นมันจะปิดอยู่นะครับถ้าไม่ไอ้ปะเก็นตัวนี้ออก เห็นไหมครับรูน้ำมันนิดๆเล็กๆตรงนี้ ตรงปลายไขควงครับเป็นรูน้ำมันเล็กๆ นะครับรูเลยครับรูเล็กๆนะครับ ผมจะเอาไอ้ลวดแย่ดูนะครับ ลักษณะที่เรา อาการมันก็คือไอ้แยกน้ำมันไม่เต็มนะครับ มันเหมือนน้ำมันมัน ไม่มาอยู่ในคาบูประมาณนี้นะครับ คราวนี้เราก็ทำความสะอาดไอ้ ครับไอ้ชุดรูน้ำมันนะครับรูนมหนูตัวนี้นะครับ ตัวนี้ก็ออกนะครับไอ้ตัว ปรับน้ำมันนะครับ ปรับกินมากกินน้อยครับตัวนี้ สกรู ก็มาดูครับสาเหตุมันเป็นเพราะอะไรว่าไอ้เป็นเพราะอะไรครับที่แยกน้ำมันไม่เต็มแล้ว สตาร์ทไม่ติดนะครับ ผมก็จะแย่รูน้ำมันก่อนนะครับ แย่รูนมหนูน้ำมันนะครับ ก็ทำความสะอาดไปครับควานไปบางทีมัน คาบูแล้วเคยใช้งานแล้วเราทิ้งไว้นานมันก็จะมีคราบน้ำมัน บางทีก็ไปเจอไอ้ คราบน้ำมันเหนียวๆคล้ายๆว่าสองทีมันตกตะกอนเลยไม่แน่ใจนะครับผมเคยเจออยู่นะครับ จะเหนียวขาวๆนะครับเป็นคล้ายๆเจลนะครับคล้ายครีม เครื่องติดได้นะครับรุ่นนั้นผมเคยซ่อมไอ้คาบู แต่ว่าเร่งไม่ได้ เพราะว่าไอ้รูไอ้ลมหนูน้ำมันตัวนี้ มันก็ว่าไม่ถึงกับว่าตันครับแต่ว่าน้ำมันมันขึ้นมาไม่สะดวกนะครับ ผมเลยเอาลวดแย่แบบนี้แหละครับแย่ แล้วก็เอาลมเป่าครับน้ำมันใส่ลมเป่ามันก็ ทำงานได้ครับคาบูก็ใช้งานได้ ก็แย่ไปนะครับแย่ ปั่นๆไป ทำความสะอาดรูนะครับ เอาน้ำมันกรอกไปในรูไอ้ ตัวไอ้สกรูปรับนี่นะครับมันก็จะถึงกัน มันก็จะออกมารูตรงนี้ แล้วก็ออกมาที่หลอดขาวๆตรงนี้นะครับหลอดข้างใน แล้วลมน้ำมันใส่น้ำมันกรอกเข้าไปแล้วก็ เอาลมเป่าไล่นะครับ ครับมันก็จะออกทางนี้ออกทางนี้ออกสองทางนะครับ ไอ้นี่นะครับผมเริ่มสงสัยไอ้ตัวเสื้อคาบูนะครับเห็นไหมครับ ไปดูรูนี้นะครับ ปกติรูนี้มันก็จะมีประมาณแค่นี้นะครับเขาจะเจาะไว้ โอ้มันเป็นรูของ มันแตก มันจะเป็นรูไอ้สกรูยึด ฝั่งนี้ก็เป็นไอ้ตัวสกรูด้วยว่ายึดไอ้ตัวชุดไอ้เข็มน้ำมันนะครับแต่ว่า ทางนี้มันแตกร่อนลงมาเห็นไหมครับ แล้วมัน ผมว่ามันจะทำให้มันรั่วได้นะครับ เพราะว่าตะเข็บตรงนี้ตะเข็บตัวนี้นะครับเดี๋ยวได้ดูก่อนตะเข็บ มันก็จะมาอยู่ประมาณตรงนี้นะครับมันจะมีช่องว่างอยู่ ทำให้ประเก็นตัวนี้ปิดไม่ได้นะครับ สันนิษฐานนะครับ เพราะว่าตัวอื่นมัน ตัวนี้มันไม่มีนะครับเดี๋ยวผมลองเอาตัว เก่ามาเปิดดูนะครับไอ้นี่คาบูเก่าของ Honda ครับ Honda แท้ครับตัวนี้ ผมจะดูชุดตัวนี้นะครับมาเปรียบเทียบกับตัวนี้นะครับ โอเคอันนี้ปิดอยู่ ครับให้มาดูนะครับเปรียบเทียบกันดู ครับให้มาดูไอ้เฉพาะรูตัวนี้นะครับ รูตัวนี้กับรูตัวนี้ ไอ้นี่ของอะไรของ Honda นะครับ มันจะเป็นรูเล็กๆแค่นี้นะครับกลมๆ เห็นไหมครับ รูนี้มันถึงไหนก็มันจะได้ ดูนะครับ แต่ว่ารูนี้เห็นไหมครับ มันไม่กลมนะครับมันแตกลักษณะมันแตกเห็นไหมครับดูใกล้ๆเห็นไหมครับนี่ แล้วก็ตรง มันมาถึงกับไอ้ น่าจะมาถึงกับไอ้น็อตยึดไอ้ชุด ไอ้สกรูนะครับสกรูยึดไอ้ชุดไอ้ตัว ขาไอ้ขาของไอ้เข็มน้ำมันที่ว่าปิดเปิดนะครับ เห็นไหมครับมันแตกนะครับ ลักษณะมันแตกออกไปนะครับ ปกติมันจะเป็นรูกลมๆนี่ครับ ครับกระรูกลมแบบนี้ ผมน่าจะเกิดจากตรงนี้นะครับ โอเคเดี๋ยวผมจะ ใช้ชุดนี้มันเท่ากันนะครับคาบู ผมจะใช้ชุดนี้แทนชุดนี้นะครับแทนในตัวคาบู ของเครื่องรุ่นนี้นะครับ